เปิดแก๊สเลยนะ
ฮะ
นั้นเปิดมาอยู่นะ
เออ อ่าโอเค ลองรั่วลองรั่วลองรั่ว คลายอากาศพอแล้วนะ
ครับ
จุดไว้เบาเบาไว้เบาไว้เออโอเคพอพอกลางๆเอาไป ไปนู่น ปรับอากาศ โอเคเร่งแรงปื๊ดปาด ลองรั่ว อ่า โอเคไปเบาไว้ไป เฮ้ยระวังจะนาน ทำไมมันดำยังไม่รู้เนี่ย เออ เป็นดวงดวงอ่ะอากาศพอไหม
เปิดสุดแล้ว
เปิดสุดเลยไหมอ้าวเวลามันเป็นของมันเอง ลมหนูน่าจะโต เออ เออโอเค
นี่
ตัวใหญ่ อ้าว ปรับอากาศดิ
นี่ไม่ต้องปรับมั้ง
ฮะ
นี่ไม่ต้องปรับแล้วมันไม่แดงเนี่ย
อะไรนะ อากาศอะ เออปรับได้ไหม เออได้แล้ว
ได้
ลองเร่งไง ลองเร่งไง ปิดดิปิดพอเออพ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 อปิดก่อนตัวเนี้ยปิดเปลวใหญ่ปิดเลย เดี๋ยวตัวใหญ่ต้องเอาถอดมาคว่ำ
ฮะ
ถอดมาคว่ำ
อ๋อ
คว่ำไอ้นี่ไงก็เอาขยะออกมีขยะไป เอา
ถอดอะไรล่ะ มีขยะเหรอ
เอา ลองเล่นไงเอากันเออ โอเค โอเค อ่ะ ลองรั่วยังตัวน่ะ
เออลองละ
อะไรร่วงวะ
แผ่นเหล็กเลย
เร่งหน่อยเร่งที่เร่งที่เร่งที่แรงไหม เร่งแรงไหม โอเค จบคลิปพอ พอ